Honda CRV จี ห้า นะครับ หน้ากากตรงรุ่นปลั๊กตรงรุ่นนะครับ กรอบมาตรงรุ่นขนาดจอ สิบสอง นิ้ว wide screen นะครับ เดี๋ยวติดเสร็จแล้วมาดูกันครับว่าเป็นแบบไหนนะครับ จาก Santa Stage ครับ นี่ครับ จอขนาด สิบสอง นิ้ว wide screen กับ CRV จี ห้า นะครับ ลงตัวสุดๆครับ ไม่บังแอร์เลยนะครับ นี่ครับ เขาจะเป็นทางยาวลักษณะนี้นะครับ YouTube ก็มาเต็มจอ อุณหภูมิแอร์ต่างๆ โชว์ปกติครับ อุณหภูมิฝั่งซ้าย ก็ซ้าย ขวาก็ขวานะครับ แยกอุณหภูมิซ้ายขวานะครับ volume พัดลมแอร์นะครับ ก็ใช้ได้ปกตินะครับ แล้วก็ YouTube มาเต็มจอลักษณะนี้นะครับ นี่ครับ ย่อขยายได้ปกติเลยครับ ย้อนกลับหน้า ยู ไอ หน้าหลักนะครับ ก็จะเป็นหน้าที่เป็น เจ็ดแปดเจ็ดศูนย์ นะครับ หน้านี้นะครับ ตัวนี้นี่ทางร้านจำหน่ายบ่อยเลยนะครับ เพราะว่าเรา test แล้ว test อีกนะครับ จอตัวนี้เสถียรที่สุดแล้วครับ แล้วก็ตอบโจทย์การใช้งานทุกรุ่นรถนะครับ นี่ครับ ก็เลยเน้นจำหน่ายเป็นตัวนี้นะครับ เจ็ดแปดเจ็ดศูนย์ ครับผมนี่ ลักษณะนี้นะครับ
กดรูปมา
แล้วก็หน้า ยู ไอ หน้าแรกนะครับ ก็จะเป็นหน้านี้นะครับ แบ่งสองหน้าจออันนั้นได้แน่ๆอยู่แล้วครับ เพราะว่าตัวนี้จะเป็นแรมแปดเลยนะครับ ทางร้านจะมีแรม
สี่
แรมสี่
แรมหกแรมแปด
แรมหก แรมแปด นะครับ ที่เป็นจอ wide screen ลักษณะนี้นะครับ ตอนนี้ทางร้านติดตั้งไปกับ CRV จี ห้า ลงตัวสุดๆครับ กล้องถอยหลังก็ปกติครับ มีเส้นเลี้ยวตามพวงมาลัยนะครับ มีปรับ สาม ระดับปกตินะครับ ปรับ สาม ระดับก็จะมีมุมกดนะครับ แล้วก็มุม wide ปกตินะครับ นี่ครับ แล้วก็กล้อง lane watch กล้อง lane watch ลูกค้าสามารถเลือกได้ด้วยนะครับ ว่าให้ตบไฟเลี้ยวแล้วมาหรือไม่ให้มาก็ได้นะครับ เพราะบางครั้งเราดู YouTube อยู่เราเปลี่ยนเลนหรือว่าเปลี่ยนช่องทางจราจรเราตบไฟเลี้ยวนะครับ กล้อง lane watch จะมารบกวนนะครับ เอาแค่ว่าให้กดแล้วมาพอ อันนี้ผมกดลงไปนะครับมานะครับ ถ้าไม่กดก็คือไม่มา เปิดไฟเลี้ยวไม่มาตั้งได้ครับ ก็จะได้ไม่มารบกวนการดู YouTube หรือคอนเทนต์ต่างๆของเรานะครับ ตัวจอตัวนี้มาใหม่ครับ เป็น wide screen นะครับ แบ่งสองหน้าจอได้อยู่แล้วนะครับครับ ผมอยากให้เอ่อ Google Map อยู่ซ้ายก็กด Google Map มาก่อนนะครับ อยากให้ YouTube อยู่ซ้ายก็กด YouTube มาก่อนครับ แบบนี้ครับ เลือกฝั่งได้นะครับ แล้วก็ สี่สิบ หกสิบ ได้ปกติครับ เล่นเพลงนะครับ พร้อมกับดู Google Map ไปด้วยได้เลยนะครับ ลูกค้าลงบัญชีอีเมลไปก็สามารถใช้งานเป็นบัญชีของเรานะครับ การใช้งานก็จะเป็นของเรา control พวงมาลัยใช้ได้ทุกปุ่มครับ แค่นี้ก็ครอบคลุมการใช้งานจอ Android แล้วนะครับ ความเร็วแรงก็ขึ้นอยู่กับสเปคที่ลูกค้าเลือกนะครับ จอ Wide Screen ผมว่ามันตอบโจทย์กับรถรุ่น CRV จี ห้า นี้สุดๆนะครับ เพราะว่าเขาจะไม่บังแอร์เลยนะครับ นี่ครับจอยาวๆแบบนี้นะครับ นี่ครับ ผมไม่ดู map ก็ปิดไป ขยายใหญ่ สวยงามมากครับ จอเป็น ทู เค ด้วยนะครับ
สองพัน
สองพันสี่ร้อยคูณ
สี่ คูณเก้าร้อย
เก้าร้อย นะครับ ลูกค้าท่านใดที่ใช้รถรุ่นอื่นๆนะครับ ที่ต้องการจอลักษณะนี้นะครับ ทางร้านมีกรอบแล้วก็หน้ากากหลายรุ่นครับ ลองสอบถามเข้ามาก่อนนะครับ ว่าของลูกค้าติดได้ไหม ข้อสำคัญที่ได้หรือไม่ได้มันขึ้นอยู่กับลูกค้านะครับ ลูกค้าบางคนบอกว่าบังแอร์เล็กน้อยติดได้ก็โอเคนะครับ แต่ถ้ามาดูหน้างานแล้วบังปุ่มปรับต่างๆ ใช้งานไม่สะดวกก็ไม่แนะนำนะครับ อันนี้ลงตัวครับ ปุ่มแอร์อยู่ด้านล่าง ช่องแอร์อยู่ด้านบนนะครับ ไฟฉุกเฉินใช้งานปกติครับ สนใจติดตั้งร้าน Santa Stage ครับ ศูนย์ แปด หก สาม สี่ ห้า หก หนึ่ง เก้า ห้า ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ